วันที่ 31 ตุลาคม 2567 ของทุกๆ ปี เป็นวันฮาโลวีนคืนนี้ทั่วทุกมุมโลกต่างเต็มไปด้วยบรรยากาศที่น่าขนลุก และหลอนๆสถานที่ต่างๆ ถูกตกแต่งให้เข้ากับธีมความสยอง ตั้งแต่บ้านเรือนที่ถูกประดับด้วยฟักทองผี แสงเทียนอ่อนๆ และใยแมงมุมปลอม ไปจนถึงผับและร้านอาหารที่แปลงโฉมให้เป็นสถานที่แห่งปีศาจ ผีและแม่มดในชุดผีที่แสนน่ากลัว ในประเทศไทยของเรานั้นอาจจะไม่ให้ความสำคัญของกิจกรรมนี้เท่าไหร่ แต่วันนี้ทางช่องของเราจะพาท่านผู้ฟังทุกท่าน ไปรู้จักตำนานและประวัติของวันฮาโลวีนกันนะครับ วันฮาโลวีนคือเทศกาลเฉลิมฉลองประจำปี ในวัฒนธรรมของตะวันตก ตรงกับวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปี ปัจจุบันฮาโลวีนกลายเป็นเทศกาลที่นิยมจัดขึ้นในหลายประเทศทั่วโลก วันฮาโลวีนมีหลักฐานมาจากเทศกาลซาเวนของชาวเซลต์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่ปัจจุบันคือประเทศไอร์แลนด์ ประเทศสกอตแลนด์และบางส่วนของประเทศฝรั่งเศสในยุคโบราณเทศกาลซาเวนเป็นการฉลองสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว และเริ่มต้นของปีใหม่ที่ชาวเซลต์เชื่อว่าเป็นช่วงเวลาที่โลกมนุษย์ และโลกวิญญาณใกล้ชิดกันมากที่สุดเชื่อกันว่าในคืนวันนี้ จะต้องป้องกันตนเองจากวิญญาณชั่วร้าย โดยการจุดกองไฟใหญ่และแต่งตัวด้วยชุดน่ากลัวเพื่อลวงวิญญาณไม่ให้เข้ามายุ่งเกี่ยวกับพวกเขา รวมถึงชาวเซลต์พยายามทำทุกทางเพื่อป้องกันผีร้ายไม่ว่าจะเป็นการดับไฟไม่ก่อกองเพลิงทำให้บ้านมืดสนิท เพื่อให้อากาศหนาวเย็นรวมถึงไอเดียในการแต่งตัวและแต่งหน้าปลอมเป็นผีเดินตามท้องถนนสังสรรค์เสียงดัง เพื่อไม่ให้ผีเข้าใกล้และตกใจกลัวจนหนีไปทำให้ทุกคืนวันที่ 31 ตุลาคม กลายเป็นธรรมเนียมที่ชาวเซลต์จะแต่งตัวออกมาหลอกผีเพื่อไม่ให้ภูตผีและปีศาจมาทำร้าย ซึ่งต่อมาได้เผยแพร่ไปยังประเทศอื่นๆ และกลายเป็นวันฮาโลวีนเช่นในปัจจุบัน ตำนานผีฟักทอง สัญลักษณ์ของวันฮาโลวีน ฟักทองที่แกะสลักให้เป็นหน้าผีคือสัญลักษณ์ของวันฮาโลวีนที่หลายคนคุ้นเคย โดยมีจุดเริ่มต้นมาจากตำนานพื้นบ้านไอเรื่องของแจ็คโอแลนเทิลชายขี้เมาที่ใช้เล่ห์กลหลอก ให้ปีศาจอยู่บนต้นไม้แล้วเขาทำเครื่องหมายกากบาทไว้ที่โคนต้นไม้ ปีศาจจึงลงมาไม่ได้ แจ็คโอแลนเทิลได้โอกาสจึงทำข้อตกลงห้ามไม่ให้ปีศาจมาหลอกหรือนำสิ่งไม่ดีมาสู่ตัวเขาปีศาจตอบตกลงโดยหลังจากที่แจ็คเสียชีวิต เขาปฏิเสธที่จะขึ้นสวรรค์และลงนรก ปีศาจจึงมอบถ่านร้อนๆที่กำลังคุไฟให้เขาเพื่อให้เขาใช้เป็นแสงสว่างและสร้างความอบอุ่นในค่ำคืนที่หนาวเย็น แจ็คได้เจาะหัวผักกาดให้กลวง และนำถ่านไปใส่ไว้ต่อมาชาวบ้านได้เลียนแบบ ด้วยการนำฟักทองมาคว้านไส้ออกเพื่อทำให้กลวง จะได้วางถ่านหรือจุดไฟภายในผลฟักทองได้ จึงกลายเป็นฟักทองหน้าผีอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ และยังเป็นสัญลักษณ์ของการปัดเป่า ผีปีศาจ ความชั่วร้ายไม่ให้เข้าใกล้โดยในทุกวันฮาโลวีน จึงนิยมนำฟักทองวางไว้บริเวณหน้าบ้าน เพื่อป้องกันไม่ให้ผีมาทำร้ายนั่นเอง ความสำคัญของวันฮาโลวีน นอกจากเรื่องความเชื่อต่างๆที่เล่าสืบต่อกันมา ยังมีกิจกรรมจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองด้วยการตกแต่งบ้าน และสร้างบรรยากาศโดยรอบให้หลอนๆ แกะสลักฟักทองหน้าผีมาประดับตกแต่ง ตามสถานที่ต่างๆ รวมถึงการแต่งหน้าและแต่งตัวเป็นผี ส่วนเด็กๆจะนิยมเล่นซึ่งหมายถึงการแต่งกายด้วยชุดแฟนตาซีแบบผีๆเดินออกไปตามท้องถนนเพื่อเคาะประตูบ้านต่างๆ เพื่อให้เลือกว่าจะให้เล่นหลอกผีหรือจะให้ขนมและลูกกวาดนั่นเอง ประเพณีที่เกี่ยวข้องกับวันฮาโลวีน 1. การแต่งตัวเป็นผี สืบทอดมาจากประเพณีของชาวเซลต์ที่จะแต่งตัวด้วยชุดน่ากลัวเพื่อหลอกลวงวิญญาณชั่วร้ายทุกวันนี้ผู้คนมักจะแต่งตัวเป็นผี สัตว์ประหลาดหรือตัวละครที่น่ากลัวรวมถึงชุดแฟนซีแบบอื่นๆในวันฮาโลวีน 2. การแกะฟักทองฟักทองที่ถูกแกะสลักเป็นหน้าและมีการใส่เทียนข้างในเรียกว่า Jack O'Lantern ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของฮาโลวีน 3. การขอขนมเด็กๆจะเดินไปเคาะประตูตามบ้าน ในละแวกใกล้เคียงในชุดแฟนซีและพูดว่า trick or treat หากเจ้าของบ้านไม่ให้ขนมก็อาจถูกแกล้งด้วยการเล่นตลกเล็กๆน้อยๆ ประเพณีนี้สืบทอดมาจากประเพณีเก่าแก่ที่คนจะให้ขนมหวานหรือผลไม้เพื่อป้องกันตนเองจากวิญญาณที่มาเยี่ยมเยือน 4. การประดับบ้านด้วยสัญลักษณ์ที่น่ากลัว ผู้คนมักจะประดับบ้านด้วยของตกแต่งที่น่ากลัวเช่นโครงกระดูกผีแมงมุมและสิ่งของที่ทำให้บ้านดูน่าหวาดกลัว การฉลองวันฮาโลวีนในยุคปัจจุบัน ในปัจจุบันวันฮาโลวีนได้กลายเป็นเทศกาลที่มีความสนุกสนาน และเป็นกิจกรรมทางสังคมสำหรับทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเลี้ยงการแต่งตัวแฟนซี การแกะสลักฟักทอง การไปเที่ยวบ้านผีสิงหรือการดูหนังสยองขวัญ แม้ว่าความเชื่อเกี่ยวกับวิญญาณจะไม่เป็นที่นิยมเหมือนในอดีต แต่เทศกาลฮาโลวีนก็ยังคงเป็นวันที่ผู้คนให้ความสนใจและเฉลิมฉลองในหลากหลายรูปแบบ ก็จบกันไปนะครับ สำหรับตำนานฮาโลวีน ตำนานที่ชวนขนลุกและน่าค้นหา ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่องของเราหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพราะยังมีเรื่องราวลี้ลับอีกมากมายที่รอทุกท่านอยู่ แล้วเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร จะน่ากลัวหรือลึกลับขนาดไหนขอให้ทุกท่านติดตามและรับฟังกันได้ในตอนหน้า วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ